โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RRK Channel นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาทำการแจกผลปีศาจนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาทำการแจกโค้ดผลปีศาจนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ผลปีศาจมังกรถาวรก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ แล้วก็อยากได้นะครับผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะแต่ว่าพี่จะให้เฉพาะคนที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์เท่านั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมพี่นายก็จะมาทำการแจกผลเนาะนะครับโอเค ก่อนที่เราจะไปแจกผลนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่นายจะไปสุ่มผลปีศาจก่อนว่า พี่จะได้ผลปีศาจอันไหนนะครับ ถ้าเกิดพี่ได้ผลอันไหน พี่นายแจกคนดูนะครับ โอเคไหมนะครับ โอเคไปนะครับแต่พี่นายขอไปสุ่มผลปีศาจก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับมา ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้ผลอะไรนะครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยคนดูครับผมอ่ะผมได้ผลอันนี้มาท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเป็นผลอะไรนะครับผมแต่ว่าเป็นผลที่พี่นายใช้อยู่นะ เป็นผลใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากได้ผลนี้นะครับผมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 100 ไลค์นะครับพี่นายจะมาแจกผลนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ผลอันนี้เนาะนะครับโอ้โหโคตรดวงดีอะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่นายก็ทำการเก็บไว้เลยละกันเนาะเก็บไว้ให้น้องๆหนูๆพี่นะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็นะครับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ชื่อในเกมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ติดตามเท่านั้นนะครับพี่นายก็จะมาทำการสุ่มแจกให้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้ละกันเนาะนะครับ ก็โคตรคิดถึงคนดูเลยนะครับโอเคเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยละกันนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ แล้วก็น้องๆนะครับ อยากให้พี่นายแจกผลอันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมโอเคเนาะจะประมาณนี้นะครับผมโอเค
รีซี่ช็อปนะครับมีหมัดก๊อตไก่ตันนะครับแล้วก็ยังมีเผ่า V4 ด้วยนะครับผมนะหมัดเผ่า V4 ก็มีนะครับผมเนาะแล้วก็มีแบบบริการมากมายนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่เลยเนาะเติม Robux ได้นะครับแล้วก็มีการรับผลปีศาจแล้วก็ซื้อผลปีศาจด้วยนะครับผมใครสนใจก็ใต้คำอธิบายนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นนายขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ